สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่รักนกเขาใหญ่นกเขาชวาและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะพี่แม่ค้ามีส่งงานหนึ่งใบค่ะ งานใบนี้เป็นเสือตบตูดนะคะ พี่สองหน้าค้อนนะคะ เป็นค้อนสายไฟ ตัวปอกตรงนี้นะคะ เป็นสแตนเลสนะคะ พี่โครงและคันฟาดนะคะ เป็นสแตนเลสเหมือนเดิมค่ะ งานตัวนี้นะคะ เป็นงานอกไม้ประดู่ค่ะทำสี งานซี่ลวดนะคะ ตัวนี้จะเป็นลวดสปริงค่ะ ซี่ปกติงานประตูข้างค่ะ ตัวล็อกประตูนะคะ ทางร้านทำให้ทุกตัวนะคะ พี่ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้เลย ราคางานตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ราคานี้รวมส่งแล้วค่ะ หากพี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง สี่ หก หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ เบอร์นี้สามารถเพิ่มในไลน์ได้เลยนะคะ Facebook ช่องทางการติดต่ออื่นน้องจะขึ้นไว้ให้นะคะพี่ตามนี้เลยนะคะ งานสั่งทำทำงานตามคิวนะคะ ส่งไปเกิดการแตกหักเสียหายทางร้านเคลมใบใหม่ให้ฟรีค่ะ ให้พี่ตีงานที่แตกหักกลับมานะคะ งานสั่งทำทำงานตามคิว หากพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ